สวัสดีครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับจะเป็นเวิร์กช็อปเกี่ยวกับการสร้างไอคอนที่เรียกว่า Smooth Tool ครับผม จากที่เห็นในตัวอย่างนะครับ เราก็จะทำการสร้างปากกาขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วก็จะสร้างเส้นนะครับผมเพื่อให้มันมีลวดลายมากขึ้นนะครับผมไปเริ่มต้นกันเลยครับ เริ่มต้นนะครับไปที่ New นะครับไปที่ File นะครับแล้วก็คลิกที่ New นะครับผม เอกสาร Artboard นะครับผมตั้งค่าที่ประมาณ 400 คูณ 400 พิกเซลนะครับ จากนั้นกด Create ครับ เบื้องต้นนะครับผมเครื่องมือที่สำคัญที่ผมมีนะครับ ผมที่จะใช้งานก็มีประกอบไปด้วย Align นะครับ Transform นะครับผม Pathfinder แล้วก็ Stroke นะครับผมซึ่งทั้งหมดนี้นะครับสามารถหาได้จากเมนู Windows นะครับผมสามารถคลิกดูนะครับ อันไหนที่มีติ๊กหน้าจอหน้าข้อความนะครับ หรือหน้าชื่อนะครับ ก็จะแสดงและปรากฏอยู่ตรงนี้นะครับผมเราก็แค่ นะครับ เรียกงานมันขึ้นมาใช้นะครับผม จากนั้นนะครับผมทำการ ใช้นะครับ rectangle นะครับผมสี่เหลี่ยมนะครับสร้างขึ้นมาก่อน ได้ประมาณนี้นะครับ โอเค คราวนี้ว่าเวลาที่เราจัดเรียงเนี่ยนะครับผมอยากให้มันอยู่ประมาณกึ่งกลางนะ ผมก็ทำการ นะครับ โชว์ option หน่อยนะครับ ให้ align to artboard นะครับ สมมติว่าผมนะครับเอาวางไว้ตรงนี้นะครับ แล้วผมให้มัน align to artboard ตัวนี้นะครับ มันก็จะวิ่งมาอยู่ตรงกลางให้นะครับ มันก็จะทำให้เราออกแบบง่ายขึ้นนะครับ จากนั้นนะครับทำการ เพิ่ม stroke หน่อยครับ ผมทำการเพิ่มเส้นนะครับ เป็นประมาณสัก 14 นะครับผม 14 พิกเซลนะครับ ส่วน ข้างบนนะครับที่จะทำให้มันเป็นเหมือนยางลบนะครับ ผมทำการ จิ้มนะครับ แล้วก็ นะครับกด Shift ค้างไว้นะครับ สังเกตนะครับว่าผมกดตัวที่1นะครับ แล้วกดตัวที่ 2 แล้วก็ดึงมันลงมาครับ เวอร์ชันนี้นะครับ มันจะมีใน Adobe Photoshop CC ขึ้นมานะครับ ไอจุดที่เป็น corner นะครับ แต่ถ้าเป็นเวอร์ชัน CS6 เนี่ยจะยังไม่มีเครื่องมือตัวนี้นะครับผม สาเหตุที่ว่าผมต้องจุดก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดผมจิ้มอย่างเงี้ยนะครับ มันจะมาทั้งหมดเลย เพราะนั้นผมใช้เมาส์สีขาวนะครับ จิ้มนะครับ กด Shift ค้างไว้แล้วก็จิ้ม แล้วก็ดึงมันลงมา เราก็จะทำให้ มันโค้งเฉพาะส่วนที่เราเลือกเอาไว้นะครับ ถัดมาผมใช้ Pen Tool เนี่ยนะครับ มา วางตรงนี้นะครับ สาเหตุนะฮะที่ผมใช้นะครับ ใช้ Align Tool เนี่ยสังเกตไหมครับ ก็เพราะว่าเวลาที่เราเอาเมาส์เนี่ยนะครับหรือ Pen Tool มาจิ้มเนี่ย มันจะทำให้จิ้มได้กึ่งกลางพอดีนะครับผมตรงนี้นะครับจะสังเกตว่ามันจะมีเส้นสมมุติขึ้นมานะครับ เรานะครับจิ้มลงไปบนเส้นนะครับ เส้นขอบนะครับผม ใช้ Pen Tool เนี่ยครับจิ้มลงไปบนเส้นขอบนะครับ เนี่ยครับ นะครับ ผมจิ้มลงไปบนเส้นขอบนะครับ จะมีเครื่องหมายบวกนะ จิ้มลงไปพอเสร็จแล้วนะครับ มันจะมีจุดขึ้นมา จากนั้นใช้เมาส์สีขาวเนี่ย ดึงมันขึ้นมาครับ มันก็จะทำให้เป็นลักษณะคล้ายๆกับดินสอละนะครับผม คราวนี้นะครับ ทำการนะครับ เปลี่ยนรูปทรงเนี่ยเปลี่ยนเส้นเนี่ยนะครับผมให้เป็นรูปทรงโดยการไปที่ Path Outline Stroke นะครับผม ตัวเส้นนี้นะครับผมเดี๋ยวผมกด Outline ให้ดูนะครับ มันก็จะกลายเป็นเส้นขึ้นมาให้ละ มันก็จะกลายเป็นรูปทรงขึ้นมาให้นะครับ คราวนี้ผมจะใช้ Pen Tool นะครับในการทำเหมือนลายดินสอขึ้นมานะครับ ผมทำการนะครับ เปลี่ยนตัวนี้นะครับ เป็นสีเส้นก่อน ผมเปลี่ยนเป็นสีแดงนะครับ จะได้มองเห็นชัดๆนี้นะครับ จิ้มมาอย่างนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเค เสร็จแล้วก็ตัวนี้นะครับ จิ้มอีกครั้งหนึ่ง นี้ก็ได้ครับ เพราะว่า เราจะสนใจเฉพาะใน สิ่งที่อยู่ข้างในนะครับผมโอเค จากนั้นก็ทำการ Copy มาหน่อยมาไว้ประมาณนี้ นะครับ โอเค อ่ะ และอันสุดท้ายนะครับก็จะอยู่ประมาณนี้ ครับผม ตัวเส้นสีแดงๆนี้นะครับเราสามารถที่จะ ใส่สีมันได้นะครับเป็นอย่างนี้นะครับ อย่างนี้นะครับผม จากนั้นนะครับทำการเลือกทั้งหมดเลยครับเลือกทั้งหมดเลย นะครับผมแล้วไปที่ Pathfinder ครับตัวนี้นะครับแล้วคลิกที่คำสั่ง Divide ครับผม มันจะทำการแยกทุกส่วนออกจากกันนะครับ จากนั้นใช้เมาส์สีขาวนะครับมาลากคลุม นะครับที่เราไม่ต้องการแล้วก็กด delete ออกไป ไม่ต้องการแล้วก็กด delete ออกไปนะครับ จากนั้นนะครับเราสามารถที่จะใช้ Magic Wand เนี่ยคือเราสามารถที่จะใช้เครื่องมือที่เรียกว่า Shape Builder เนี่ยนะครับมาทำการลากอย่างนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับแต่บางทีถ้าเกิดว่าวัตถุมันเยอะนะครับทำให้เสียเวลาเราก็จะใช้ Magic Wand เนี่ย นะครับจิ้มไปที่สีแดงแล้วก็ ทำการกด Unite นะครับจิ้มไปที่สีดำนะครับทำการกด Unite หรือจะกดทั้งสีแดงสีดำนะครับโดยการ กดสีดำไปแล้วแล้วก็กดสีแดงนะครับ โดยการกดชิปค้างไว้ แล้วก็กด Unite นะครับผมแค่นี้มันก็จะทำการนะครับผมรวมวัตถุทุกอย่างเนี่ยให้เป็นสีเดียวกัน เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยนะครับอันนี้ก็คือได้นะครับผม Smooth Tool มาเรียบร้อยแล้วครับ